ฝึกอ่าน อักษรนำ EP.1 ค่ะ คำที่มี อนำ ย อย อายา ไม้เอกหย่า หย่า อย อู ยู ไม้เอกอยู่ อยู่ อย อางอยาง ไม้เอกอย่าง อย่าง อย อากออยาก อยาก คำที่มีหอนำงอ หองอเอาเหงา เหงา หองออนอหงอน หงอน หองออกอหงอก หงอก หองออิกอหงิก หงิก หองอแอนอแหงน แหงน คำที่มีหอนำยอ หอยออาหยา ไม้โทหญ้า หญ้า หอยออิงอหญิง หญิง หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ ใหญ่ คำที่มีหอนำนอ หอนออีหนี หนี หอนออูหนู หนู หอนออาหนา หนา หอนออาหนา ไม้โทหน้า หน้า หอนอเอือเหนือ เหนือ หอนอไอไหน ไหน หอนอแอแหน แหน หอนออนอหนอน หนอน หอนอองอหนอง หนอง หอนออาวอหนาว หนาว หอนออยอหน่อย ไม้เอกหน่อย หน่อย หอนออะกอหนัก หนัก หอนออามอหนาม หนาม คำที่มีหอนำมอ หอมออาหมา หมา หอมออีหมี หมี หอมออูหมู หมู หอมออูหมู ไม้เอกหมู่ หมู่ หอมออหมอ หมอ หอมออหมอ ไม้โทหม้อ หม้อ หอมอแอแหม แหม หอมอเอะนอเหม็น เหม็น หอมออบอหมอบ หมอบ หอมออายอหมาย หมาย หอมออัวกอหมวก หมวก หอมออนอหมอน หมอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ